ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพัง อปราทังขมะทะเมพันเต อุกาสะ ทวารตะเยนะ กะตัง สัพพัง อัปปราทัง ขมะทะเม ขมามิพันเต หากข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกิน ต่อพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์ พระธรรม พระสมเด็จองค์ปฐม และพระอริยสงฆ์ ทั้งหลาย ในชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ด้วยทางกาย หรือวาจาก็ดี ด้วยเจตนา หรือไม่เจตนาก็ดี ขอองค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์ ทุกๆพระองค์และผู้มีพระคุณทุกท่าน ได้โปรด งดโทษให้แก่ข้าพเจ้า เป็นต้นไป ตราบเท้าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ วันนี้เป็นวันมงคลข้าพเจ้าขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยที่ศักดิ์สิทธิ์พระธาตุเกศสุมดีพระพุทธเจ้าทุกองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกองค์พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์พระอรหันต์พระอนาคามีพระสกิทาคามีพระโสดาบัน อันพระครูภาวนาคุณพระพ่อสิงห์พระโพธิสัตว์ทั้งสี่ท่านธรรมราชทั้งสี่พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองเจ้าพ่อพระการพระหลักเมืองพระแก้วมรกตพระสยามเทวาธิราชหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อทองวัดเขาตะเภาหลวงพ่อโตวัดบางพลีน้อยหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลพระพุทธชินราชหลวงปู่ทวดหลวงพ่อสุขไก่เถื่อนสมเด็จพระจารย์โตพระมงศรีหลวงปู่มั่นหลวงพ่อปานหลวงพ่อสิงห์ดำหลวงพ่อสดพระนเรศวรมหาราชพระเจ้าตากสินมหาราชพระปิยมหาราชในหลวงรัชกาลที่9ตลอดจนเทพธิดาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินอินทร์พรหมยมยักษ์ได้โปรด เสด็จมาร่วมอนุโมทนาบุญในการหล่อพระสมเด็จองค์ปฐมในครั้งนี้เพื่อสืบทอดอายุพุทธศาสนาและข้าพเจ้าทั้งหลายขอถวายเครื่องสักการะบูชาอันมีผลไม้ขนมมงคลถั่วงานมเนยและของรางวัลทั้งหลายแก่ศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์และขอท่านได้โปรดอนุโมทนาบุญในการครั้งนี้และอำนวยอวยพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานกิจการการงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไม่ถดถอยร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองที่มีหนี้สินอยู่ก็ขอให้ปลดเปลื้องโดยเร็วพลันสุขภาพร่างกายแข็งแรงครอบครัวมีความสุขสมหวังเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิทาธนสารสมบัติและถึงซึ่งพระนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้านี้เทอญข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงคุณบิดามารดาและอาจารย์ ทั้งญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมงานการของฉัน มีส่วนได้กุศลผลของฉัน ตลอดจนเทพและเทวัน จงได้บุญกุศลผลนี้เอ่ยอิทังเม ยตินังโหตุ สุขิตา โหตุ ญาตโย ข้าพเจ้าขอที่บุญกุศล ที่ข้าพเจ้ากระทำณวันนี้ อุทิศให้คุณบิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย จงโปรดได้รับ และมีความสุขเถิด และขอให้บุญกุศลปัจจุบัน ได้รับผลบุญในครั้งนี้ และได้โปรด อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ
ในแผ่นทองอ่ะ
ครับ
เราก็เอ้ยทำไงทิชชู่ก็ไม่มี
บรมไตรโลกนาถของหลวงพ่ออยู่
หัวสาธุเลย พระพุทธบุญจริต
พระพุทธบุญยฤทธิ์บรมไตรโลกนาถครับ
พระพุทธบุญจริตบรมไตรโลกนาถหลวงพ่อสมบัติพระครูภาวนาพระ
บรมไตรโลกนาถ มาตั้ง เป็นผู้ประทานนามให้เป็นผู้ช่วยเหลือมนุษย์นะครับ
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อ
แก่โลกทั้งสาม
โหชื่นใจเลยมีพระนามด้วยนะครับ
ครับ ก็มีพรหมโลก มนุษยโลก แล้วก็
สามโลกเลย <laughs> พี่จะเริ่มทำแบบเมื่อไหร่ครับจะทำบุญเรื่องแบบเมื่อไหร่
สามโลกครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำแต่ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงให้เขาไปออกแบบตัวอักษรอยู่ ก็จะมาทำแต่รูปแบบพระเหมือนเดิมเพียงแต่เพิ่มฐานใหญ่ขึ้น
อ๋อ เพิ่มฐานใหญ่ขึ้นกี่นิ้ว
ก็เพิ่มมาอีกประมาณสัก2 นิ้วเพื่อจะใส่ชื่อ
32 อะไรชื่ออ๋อ
ข้างล่างนะครับ แต่รูปแบบพระเหมือนเดิมทุกอย่าง
พี่ พี่มณฑลผมว่าการที่ขยายที่ใส่ชื่อท่านเนี่ยแล้วขยายฐานท่านเนี่ยใช่ไหมท่านต้องการขยาย
ครับ น่าจะมีเหตุ
ท่านต้องการให้ขยาย